ก็ครับสวัสดีกันด้วยครับ ก็ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ FST Channel แล้วก็วันนี้เป็น LINE เกมเศรษฐีแล้วก็ เหมือนเดิมครับก็วันนี้เป็นอีเวนต์นะครับก็จากการ ลูกอมดาวแล้วก็ ฟังไม่ผิดนะครับก็เป็นอีเวนต์ลูกอมดาวนะครับ มาทั้ง จี้เครื่องรางกับการ์ดตัวละคร สุดฮิตนะครับก็แล้วก็มี การ์ดตัวละครมาใหม่ด้วยครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับก็เป็นการ์ดตัวละครเทวีสงกรานต์นะครับของผีเสื้อสมุทรนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงเราไปดูกัน ก่อนที่จะไปรับฟังก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครอันไหนที่พูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเคเราไปดูกันดีกว่า ก็นี่นะครับเป็นเปิดเทศกาลลูกอมดาวนะครับ พบกับตัวละครเอสโบสุดแข็งแล้วก็ชิคข้างล่างนะครับ แล้วก็อีกไอเทมอีกมากมายนะครับที่มาเข้ามาใหม่นะครับ โอเค ก็เป็น แล้วก็เวลาเราเล่น แผนที่ใหม่นะครับก็เป็น อีเวนต์โกยลูกอมดาวนะครับในแผนที่ที่ลูกเต๋าก่อสร้างนะครับ ก็2 ทุ่มถึง4 ทุ่มนะครับ แล้วก็มีผู้ เล่นใหม่กับผู้เล่นที่กลับมานะครับเพียงแค่ล็อกอินนะครับก็รับรางวัลไปเลยนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ อย่าพูดคำเพก็ไปดู การราคาตัวกันดีกว่า ก็นี่เลยนะครับก็เป็นการ์ด เทวีสงกรานต์ครับผีเสื้อสมุทรนะครับก็ พรุ่งนี้ก็เป็นเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับก็ ใครที่ ไม่ จัง ดูสิ อยากจำก็ไปดูที่ จี้นะครับที่ส่วนตัวเขานะครับก็เป็น เมื่อทอยลูกเต๋านะครับโอกาส 90% นะครับ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่นะครับก็สเปรย์นะครับที่ ก่อสร้างนะครับก็2สเปรย์คือพื้นที่ว่างแล้วก็แลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามนะครับคือทาสี2 turn นะครับ โอเคแล้วก็บนพื้นที่ที่ทั้งหมดภายในระยะจำนวนแต้มที่ทอยนะครับ โอกาส 50% นะครับโอเคแล้วก็ป้องกันขโมยบาร์เบอร์นะครับ เพราะว่า เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ2แลนด์มาร์คนะครับขึ้นไปใน1 turn นะครับโอกาส 50% นะครับกักขังคู่ฝ่ายตรงข้ามนะครับคือแสดงว่าฝ่ายตรงข้ามที่ สร้างแลนด์มาร์คสองหลังขึ้นไปก็สามารถเอฟเฟกต์นี้มา โอกาส 50% นะครับก็กักขังฝ่ายตรงข้ามได้1 turn นะครับ โอเค ก็เป็นกักขังฝ่ายตรงข้ามยกเลิกเต่านะครับแล้วก็ป้องกันแสดงผลของ skill ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ถ้าถึง turn ของฝ่ายตรงข้าม1รอบนะครับ ก็ยกเลิกโดยอัตโนมัตินะครับ และเป็นพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ต้องจ่ายค่าผ่านทางด้วยนะครับ โอเค ส่วน skill ของติดตัวแล้วก็ทุกโอกาสที่ทอยลูกเต๋านะครับ โอกาส 50% นะครับ ชาร์จโล่ซูเปอร์สูงสุด2ครั้งนะครับ ที่แสดงผลนะครับ ก็เป็นโล่ป้องกันนะครับ ที่จะ เอาไว้ป้องกันพวกการ์ดโจมตีนะครับ หรือพวกดึง นะครับ ป้องกันไว้นะครับ แล้วก็ถ้าไม่แสดงผลก็บวกอีก 15% นะครับ และเมื่อ turn ของเรานะครับ รับคืน 45% ของค่าก่อสร้างทั้งหมดที่มีนะครับ เมื่อตกเป็นมากของฝ่ายตรงข้ามโอกาส 90% ครับจ่าย 85% ของฝ่าย ของ ค่าผ่านทางที่พื้นฐาน และสลายพื้นที่ดังกล่าว เป็นเจ้าของพื้นที่ตรงข้ามทั้งหมดในพื้นที่ที่สีเดียวกัน ออกและนำเอฟเฟกต์พื้นที่และสิ่งที่ติดตั้งออก แม่งก็โหดนะเนี่ยเฮ้ย โอกาส 90% จ่าย 85% ของค่าผ่านทางพื้นฐาน เมื่อตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้าม ถ้าเราไปตกใช่ไหมล่ะ โอกาส 90% จ่าย 85% ของค่าผ่านทางที่พื้นฐาน และสลายการ์ดทั้งหมดพื้นที่สีดังกล่าว ก็โหดเหมือนกันนะ ก็ เป็นสายทวิตเตอร์เป็น สายทวิตหรือเปล่า จบประมาณนั้นได้บ้าง โอเค แล้วก็ตัว ระดับตำนานก็เขาก็ลงมาขายด้วยนะ ตำนานผีเสื้อสมุทร มันก็เหมือนกันนี่นะ จะดูซิว่า skill เหมือนกันไหม 80 70ไม่เหมือน ไม่เหมือน ไม่เหมือน โอเค อันนี้ก็อีเวนต์รับคืนลูกอมดาวนะครับ เพื่อเราได้การจำนวนหนึ่งก็ได้ 10,000นะครับ เอามาได้รับชมเชย ก็เป็นอีเวนต์สะสมลูกอมดาวนะครับ นี่อะไร นี่ก็สงกรานต์ อีเวนต์สงกรานต์ ก็ร้านค้ามานะครับ นี่เลย พิเศษสงกรานต์นะลด 80% 1 ชั่วโมงเท่านั้น ชุดตกแต่งใต้สมุทรนะครับ 35 บาท เอ๊ก็เป็นจีเครื่องรางนะครับ จากร้านลูกอมดาวนะครับ 69 บาท อันนี้ก็ 99 บาทนะครับ ได้มา 5,000 นะครับ 5,000 อันนี้ก็เป็นกล่องสุ่ม 3,000 ถึง 10,000 นะครับ ได้มา 2 กล่องนะครับ ราคาพิเศษ 99 บาท อันนี้ก็ไอเทม สำหรับนี่เลยครับ เทวีสงกรานต์นะครับ ผีเสื้อใต้สมุทรนะครับ ครบเซตเลยนะครับ 550 บาทนะครับ โอเค อีก1ชั่วโมง นี่ก็ 729 บาท ให้สะสม5ใบ อีก1ชั่วโมง อันนี้ก็เป็นยัปนีนะครับให้เรา costume นะครับ เป็นยัปนี skill นะครับแล้วก็เลือก costume ด้วยนะครับ350 บาท และที่สำคัญก็กลับมาอีกรอบนึงนะครับนี่ บัตรผ่าน 9,000 เพชร ระยะเวลา30 วันนะครับ ก็กลับมาขายแล้วนะครับทุกคน และที่น่าสนใจมากสุดก็คือนี่เลย300อ่ะได้อมดาว10,000 10,000 300เดี๋ยวเอาไว้ทีหลังกันเดี๋ยวค่อยคิดคำนวณ ก็นี่ร้านค้าพิเศษนะครับก็นี่เลย69 บาทได้มาอีก 5,000 นะครับ แล้วก็ แพ็กการ์ดสงกรานต์นะครับ149 บาท349 บาท549 บาทครับให้เราซื้อ ถ้าซื้อมาหมอนี้ทั้งหมดก็ได้เพชร 10,000 เพชรแล้วก็ได้ แพ็กการ์ดตัวละครนะสุดฮิต นี่ได้ที่เครื่องราง ระดับ S บวก อันนี้เรา วัตถุดิบแลกเปลี่ยนนะครับให้เราซื้อนะครับ ให้เราซื้อ ไม่คุ้มอ่ะ2 ใบ 10 ใบคูณ2อ่ะ10 ใบคูณ2ก็เท่ากับ1,100 1,100 1,100เป็น 2,000 ไม่คุ้มกับ 2,000 ประมาณ 2,000 ไม่คุ้ม อันนี้ก็ ให้เราซื้อใส่พวกสัตว์ตำนาน อันนี้ก็เป็นกล่องคอสตูมนะครับแบบ ยับมีสกิล แถมลูกอมดาวด้วย นี่ก็ไม่สนใจอะไร ก็ไม่มีอะไร นี่ แรก15ต้องการ10,000 10,000 15เหรอ15 ใบแล้วมันจะได้อะไรวะ เดี๋ยว แป๊บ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 เดี๋ยวก่อน15 ใบ ถ้าเราซื้อ มาเป็น5ใช่ไหม เดี๋ยวดูอีเวนต์ดิ อ๋อ5เราต้องการ15 ใบถึงจะได้ตัวนี้มาตำนาน เราซื้อมาเป็น5 ใบแล้วก็ ลูกอมดาวอีก100,000เดี๋ยวดูกันดิ ใช่ปะ นี่ต้องการอีก10 ใบ100,000ได้รวมเท่าไหร่62,000 62,000ถ้าเราซื้อ อีก5,000แล้วก็ อีก5,000 10,000ก็17,000ใช่ไหมล่ะ17,000ปุ๊บถ้าเราซื้อมาอีก2 กล่อง เป็น6,000เป็น78,000 78,000 78,000 70,000 78,000 78,000เดี๋ยวรับนี้ก่อน 4,500เมื่อกี้อะไรนะ78,000ใช่ไหมเป็น80,000 80,000กว่าก็ขาดไม่กี่หมื่น เอาไงดี ซื้อดีไหม เดี๋ยวเราต้องซื้อนี่ก่อนแล้วกัน99 บาท แถมลูกเต๋ามาด้วย เดี๋ยวซื้อก่อน ซื้อนี่ไปด้วยอ่ะซื้อเลย อ่ะ ใครมีงบก็ซื้อเลยนะครับ ใครมีงบมีตังก็ซื้อเลยจัดไปเลยครับ แล้วก็ซื้ออีกนะ ไม่รู้ว่าจะเสียไปกี่บาท ถ้าผมเติมไป1,000ครับเพื่อได้อะไร ถ้าไม่พอเติมอีกก็ได้ไหม นะ ไป อีก1 ชั่วโมงนะ เดี๋ยว ได้เพชรอีก 1,000 เพชร ถ้าเราซื้อนี่มา300ก็ได้ลูกอมดาวอีก10,000เป็น90,000เป็น90,000แต่ มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ 3,000 อันนี้ 3,000 80,000 3,000 85,000 85,000ใช่ไหม แพงว่ะราคานี้729 บาทเลยเหรอ 85,000 ถ้าจะซื้ออีก300เป็น 95,000 ก็ขายแค่ 5,000 5,000 เหรอ10 ใบคูณ20นี่ก็10 ใบเท่ากับ5 ครั้ง 10 ใบ5 ครั้งก็เป็น 5,000 5,300อันนี้2 ใบ10 ครั้งก็เป็น 2,000 2,000 2,000 อ่ะลองดูซื้อดีว่า อ่ะโอเคมาดูว่า มันจะได้เท่าไหร่นะครับ10 ใบ ไหนไหม โอ้ย โอ้500ก็มีสิทธิ์นะ โอ้ย200ก็โอเคอยู่นะ โอเคเดี๋ยว มาดูที่ว่าเรา จะได้เท่าไหร่นะครับ โอเค60ใบนะครับ เดี๋ยวเราไปรับกัน10นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเอาไปสิ โอ้ย500เดี๋ยวสิ เอ้า ทำไม โอเคก็โอ้โห27 นาที ไอ้รอบแรกมันได้มา 6,400 ก็กับราคา 150 บาท มันก็คุ้มอยู่นะ ได้มาครึ่งหนึ่งอ่ะ เพราะเราคิดคำนวณว่ามันต้องได้ประมาณ 5,000 ใช่เพราะมันมี 10 ใบใช่ไหมล่ะ 10 ใบก็ใบละ100ใช่ไหมล่ะ คิดจะได้สัก1,100 5,000อะไรประมาณนี้ ไม่ต่ำกว่า 5,000 อ่ะ แต่ลองขายนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ใช้เวลานานหน่อยแล้วกัน โอเคมาแล้ว ได้มา 6,100 โอเค ได้รับ 6,100 ลูกอมดาว ยังเท่าเดิม หรือเราต้อง รอ เข้าใหม่วะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไอ้เราก็ยังเหลือ โอเคครับก็ตอนนี้เดี๋ยว จะทำ